แล้วก็ทุ่งหญ้าของแอฟริกาต่อไปได้
ค่ะ สรุปแล้วหมูป่าหน้าหูนี่มีอะไรมากกว่าที่เราเห็นจริง ๆ นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแปลกๆ ทั้งหูทั้งเขี้ยวเนี่ย ที่จริงแล้วคือเครื่องมือสำคัญในการป้องกันตัวแล้วก็หาเลี้ยงชีพเลย เขี้ยวก็ใช้งานได้หลากหลายเหลือเชื่อ แถมยังปรับตัวเก่งเรื่องอาหารที่อยู่ แล้วก็มีความเร็วเป็นอาวุธลับในการเอาตัวรอดอีกด้วย
ครับผม ครบเครื่องเลยทีเดียว ทีนี้มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันไปนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อเราเห็นแล้วว่าหมูป่าหน้าหูดเนี่ยมีการปรับตัวที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมาก โดยเฉพาะการใช้เขี้ยวขุดหาอาหารในพื้นที่เปิดโล่งอย่างทุ่งหญ้า ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า ถ้าหากทุ่งหญ้าในแอฟริกาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นมา ไม่ว่าจะจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้สภาพอากาศมันแปรปรวน หรืออาจจะมาจากการขยายพื้นที่เกษตร หรือการพัฒนาต่างๆ ของมนุษย์
อืม ค่ะ
มันจะส่งผลกระทบต่อ